ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้มีการสร้างถนนพระรามสอง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบห้า ยาว แปดสิบสี่ กิโลเมตร ซอย สี่สิบแปด เขตบางขุนเทียน จากการเริ่มทำถนนได้เกิดอาเพศขึ้น โดยมีอยู่วันหนึ่งคนงานก่อสร้างถนนหลับไป แล้วฝันว่าแม่งูจงอางขอเวลาเจ็ดวัน แล้วจะไปจากที่นี่ เนื่องจากตนกำลังตั้งท้องแก่อยู่ ถ้ายังไงก็ขอให้คลอดลูกก่อน แล้วจะย้ายไปอยู่ที่อื่น เมื่อคนงานฝันเช่นนั้น ก็ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วนำเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้หัวหน้าคนงานฟัง หัวหน้าคนงานบอกปัดไปว่า คงเป็นแค่ความฝัน เป็นเรื่องธรรมดา คงไม่มีอะไร หัวหน้างานคนนี้ได้สั่งให้คนงานทำงานต่อไป ระหว่างที่คนงานกำลังขับรถเกลี่ยดินอยู่นั้น ได้ถอยไปทับครอบครัวของแม่งูและไข่งู จนเสียชีวิตตายทั้งหมด ก็ตกใจจึงขับรถกลับบ้าน พอถึงบ้านพักคนงานคนนี้เกิดถอยไปทับครอบครัวของตัวเองเสียชีวิตทั้งหมด เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เขาตกใจ แล้วเสียสติหายไปไหนก็ไม่มีใครรู้ ต่อมาบริเวณนั้นจึงเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ และเกิดเหตุร้าย คนงานถูกงูกัดทยอยฆ่าชีวิตไป สามสิบ คน ทำให้การก่อสร้างถนนล่าช้า ถึงต้องเปลี่ยนผู้รับเหมางานนี้ไปถึงเจ็ดราย จนวันหนึ่งมีชาวบ้านได้ไปเชิญพราหมณ์มาทำพิธี เพื่อสื่อกับดวงวิญญาณของเจ้าแม่งู แล้วมีการถามว่าทำไมท่านจึงโกรธแค้นมาเอาชีวิตผู้คนที่ผ่านไปมาแถวนี้ เมื่อตั้งคำถาม เจ้าแม่งูก็ได้ตอบกลับมาว่าท่านโกรธแค้นที่ทำให้ครอบครัวของท่านเสียชีวิต เพราะก่อนหน้านั้นก็บอกแล้วแต่ไม่มีใครฟัง ท่านจึงต้องการเอาชีวิตผู้คนให้มากกว่าที่ท่านเสียไป จากนั้นประชาชนที่เดินทางผ่านไปมาในย่านนี้ ต่างเห็นว่ามีศาลเจ้าแม่งูเป็นไม้เล็กๆ ก็เข้ามากราบไหว้กันจนมีผู้คนเดินทางมาขอพรท่านแล้วสำลิดผล เกิดการพูดต่อๆกัน ทำให้ผู้คนเดินทางมากราบไหว้มากขึ้น